ท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กระผมองอาจ คล้ามไพบูลย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาธิปัตย์แบบบัญชีรายชื่อ ท่านประธานครับวันนี้ กระผมและพรรคประชาธิปัตย์ เห็นด้วยกับการเสนอญัตติ ของท่านผู้นำฝ่ายค้านและท่านหัวหน้าพรรคก้าวไกล ในเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้น ในประเทศชาติบ้านเมืองของเรา คือการอดอาหารประท้วง ของนักศึกษาสองคน คือนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวัน และนางสาวอรวรรณผู้พงษ์หรือแบม เมื่อวานนี้ในที่ประชุมพรรคประชาธิปัตย์ ผมนั่งเป็นประธานในการประชุมในฐานะเป็นประธานสส เราได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณากันในที่ประชุม และในที่ประชุมก็เห็นด้วย ในกรณีที่ถ้า พรรคร่วมฝ่ายค้าน จะเสนอญัตตินี้ด้วยวาจาต่อที่ประชุม สาเหตุที่เราเห็นด้วยนั้นมีหลายประการครับ แต่ประการที่สำคัญที่สุดที่ก็คือ ไม่ว่าการตัดสินใจ ของคุณตะวันและคุณแบมหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าน้องตะวันและน้องแบม ตามข้อเรียกร้องสามข้อที่พวกเราทราบกันดี หลักๆเรื่อง ข้อแรกก็คือเรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ข้อสองก็คือเรื่องการ ยุติคดีการเมืองกับประชาชนหรือให้สิทธิการประกันตน นะครับโดยไม่มีเงื่อนไขโดยเฉพาะที่ไม่มีหลักฐานว่าจะไปยุ่งเหยิงกับคดี หรือ การประกันตน ที่เกินกว่าความเหมาะสมนะครับเงื่อนไขที่เกินกว่าความเหมาะสม รวมทั้งข้อที่สามก็คือเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ท่านประธานครับ เราไม่ได้พิจารณาเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่กระผมเห็นว่า ตั้งแต่ข้อเรียกร้องจนกระทั่งถึงวิธีการ ของการดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายตามข้อเรียกร้องด้วยการอดอาหารและน้ำ เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายนั้น ผมคิดว่าทุกฝ่าย หลังจากที่รับทราบเรื่องนี้ ในสังคมไทยเราก็มีทั้งคนเห็นด้วยกับข้อเรียกร้อง มีทั้งคนไม่เห็นด้วยกับข้อเรียกร้อง มีทั้งคนเห็นด้วยกับวิธีการ ที่จะนำไปสู่บรรลุเป้าหมายตามข้อเรียกร้องรวมทั้ง ไม่เห็นด้วย แต่ผมคิดว่าไม่ว่าคนในสังคมนี้จะเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วย ในกรณีการอดอาหารประท้วงของน้องแบม และน้องตะวันก็ตาม ผมคิดว่าเราจะต้องเคารพในสิทธิและเสรีภาพและการตัดสินใจ ตามอุดมการณ์ความเชื่อความคิด ที่เขาคิดว่านี่คือหนทางและวิธีการที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ตามข้อเรียกร้องที่เขาต้องการ อย่างน้อยที่สุด ผมคิดว่าเราต้องเคารพสิทธิและเสรีภาพของน้องทั้งสองคน เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาพิจารณาข้อเรียกร้องนี้แล้วเนี่ย เรามาพิจารณาการดำเนินการของน้องทั้งสองคนแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า มีอยู่สามประเด็นที่ผมอยากจะฝากไว้ให้ที่ประชุมนี้ ประเด็นแรกก็คือ การอดอาหารและน้ำ เพื่อให้บรรลุข้อเรียกร้องนั้น ผมเชื่อว่า คงไม่มีใครในสังคมนี้ อยากเห็นน้องทั้งสองคน ต้องเสียชีวิต จากการอดอาหารและน้ำเพื่อให้บรรลุเงื่อนไข ขณะเดียวกันและผมเชื่อว่า ผู้คนในสังคมนี้ก็ช่วยกันคิดค้นวิธีการ ช่วยกันคิดค้นหาทางออกอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดการเสียชีวิต เพราะชีวิตของใครก็ตามไม่ว่าเขาจะมีความคิด ทางการเมืองมีอุดมการณ์อย่างไรก็ตาม ผมคิดว่าเป็นความคิดที่เราต้องเคารพเป็นการกระทำที่เราต้องเคารพ เพราะฉะนั้น ผมจึงมั่นใจว่าในขณะนี้หลายๆฝ่ายกำลังดำเนินการทุกวิถีทาง ที่จะทำให้ ไม่เกิดการเสียชีวิตขึ้น อย่างน้อยที่สุด จะเห็นได้ชัดเจนว่าการเคลื่อนย้ายน้องทั้งสองคน จากโรงพยาบาลในเรือนจำมาอยู่ที่โรงพยาบาล ธรรมศาสตร์ ก็เป็นวิธีการหนึ่ง และผมเชื่อว่าในทางการแพทย์ก็มีอีกหลายๆวิธีการ ที่จะต้องดำเนินการ เพื่อไม่ให้ต้องสูญเสียชีวิต ของน้องทั้งสองคนในครั้งนี้ และทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการ ที่ถูกต้อง ทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตรงนี้ไม่น่ามีปัญหา ประการที่สอง ผมคิดว่าการ ดำเนินการตามข้อเรียกร้องนั้น สามารถดำเนินการได้ครับ ในหลายเรื่องหลายประการ ผมอยากจะชี้ให้เห็นง่ายๆว่า วันนี้ รัฐบาลนะครับ ควรที่จะส่งสัญญาณให้สังคมเห็นว่ารัฐบาลนั้นรับฟังและพร้อมปฏิบัติตามข้อเรียกร้องในบางเรื่อง ที่สามารถดำเนินการได้ในขณะนี้ หรือ แม้แต่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องนะครับ กับหน่วยงานใดก็ตามเนี่ยผมคิดว่าหน่วยงานนั้นๆสามารถที่จะพิจารณา ได้ตามสมควร หรือแม้แต่ ข้อเรียกร้องนะครับ ซึ่ง การดำเนินการ ต่างๆเกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองโดยเฉพาะการดำเนินคดี ในมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ผมเห็นว่ารัฐบาลเองก็ดี หรือผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ก็ดี สามารถดำเนินการที่จะทำให้ปัญหาที่หนักเป็นเบาได้ ผมคิดว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นไม่ใช่เป็นมาตราที่เพิ่งใช้ในปัจจุบันในชุกในยุครัฐบาลของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นนายกรัฐมนตรี มาตรานี้ได้ถูกใช้มาหลายๆรัฐบาลที่ผ่านมา ผมอยากจะเรียนว่าในยุค รัฐบาลของท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งผมมีโอกาสนั่งอยู่ในคณะรัฐมนตรีด้วยนั้น ในช่วงนั้นก็เป็นช่วงเวลาของการขับเคี่ยวกันอย่างหนักระหว่างสีต่างๆปรากฏว่า ก็มีการใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ดำเนินคดี กับบุคคลต่างๆอยู่พอสมควร นะครับแต่การแก้ไขปัญหาในขณะนั้นก็คือมีการตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษากับการบังคับใช้กฎหมายตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองขึ้นมา ทำให้ สถานการณ์ก็คลี่คลายไปพอสมควร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ในวันนี้ก็คือว่า นอกเหนือจากประการแรกคือการหาทุกวิถีทางในการดำเนินการเพื่อไม่ให้ น้องทั้งสองคนคือน้องแบมและน้องตะวัน ต้องเสียชีวิตนั่นเป็นประการแรกซึ่งผมเชื่อว่าทุกฝ่ายกำลังดำเนินการ ประการที่สองผมคิดว่าการพิจารณาข้อเรียกร้องของผู้อดอาหารและน้ำในครั้งนี้ ฝ่ายภาครัฐจะต้องดำเนินการส่งสัญญาณให้เห็นเป็นรูปธรรมระดับหนึ่งเพราะต้องยอมรับความจริงว่าในข้อเรียกร้องของน้องครั้งนี้เนี่ย ก็เป็นความจริงที่สังคมก็ประจักษ์ระดับหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม เป็นเรื่องที่สังคมประจักษ์เห็นอยู่แล้วนั่นเป็นข้อที่สอง ข้อที่สาม สิ่งที่ผมอยากจะฝากเรียกร้องไว้ครับว่า วันนี้หลายท่านพูดบอกว่าไม่อยากให้การอดอาหารครั้งนี้ นำไปสู่การขยายผลเป็นเรื่องราวต่างๆมากมายในทางการเมืองเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ในข้อที่สามก็คือว่าการอดอาหารของน้องตะวันและแบมครั้งนี้ไม่ควรมีใครก็ตาม นำเรื่องการอดอาหารของน้องทั้งสองคนมาเป็นเงื่อนไขทางการเมืองเพื่อประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่งแล้วผมเชื่อว่า สถานการณ์จะคลี่คลาย ไปในทางที่ดีขึ้นครับกราบขอบพระคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ